กรกฎาคม เปิดโลกทั้งใบ รู้ทั้งจักรวาลกับ New Explorer
ตอนนี้เรายืนอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศแบดแลนด์ครับทางตอนใต้ของอัลเบอร์ตาภูมิประเทศที่เป็นหินขรุขระรอบเนินเขาและหุบเขาสูงชัน
ลัดฟ้าสู่แคนาดา สัมผัสภาพมุมสูงของแบดแลนด์ ที่มีโครงกระดูกไดโนเสาร์อยู่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในสุดขอบแคนาดา
ตอนนี้เรามีงานกับเจ้าเครื่องบิน 777 แบบเร่งด่วนครับ มันมาพร้อมกับอาการเครื่องยนต์ละลายน้ำแข็งทางปีกซ้าย ซึ่งตัวล็อกนั้นเปิดอยู่
พบกับการทำงานในสนามบินนานาชาติดูไบ คำว่าสมบูรณ์แบบคือมาตรฐานของที่นี่ ในสุดยอดท่าอากาศยานปี 2 ตอนที่ 4
ทะเลทรายเป็นที่อยู่ของเบดูอิน มันปฏิวัติตัวอย่างระแวดระวัง หมอบลง ซ่อนตัวหรือเร่ร่อนไปทั่วเนินทราย
สำรวจความงามของธรรมชาติใต้น้ำกับสถานที่ดำน้ำยอดนิยม ในหมู่เกาะแห่งฮอนดูรัส ในมหัศจรรย์โลกใต้สมุทรตอนที่ 7
เมื่อมันถูกขุดขึ้นมา พวกมันก็ถูกทำลายโดยขโมยนะครับ แต่ว่าพวกนี้ได้รับการซ่อมแซมโดยนักโบราณคดี
อ๋อ
สัมผัสเสน่ห์จากโลกโบราณ ตั้งแต่สุสานในซีอาน ไปจนถึงเมืองโบราณเฟิงหวง ที่มีบรรยากาศสุดงดงามในสุดยอดประเทศจีน ทำความรู้จักกับโลกใบนี้ให้มากขึ้น ตลอดเดือนกรกฎาคม ทางช่อง New Explorer Good TV โทร 02 026 3399